สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะมาพบกันอีกแล้ว กับคุณครูขวัญฤทัยทวีศรีนะคะ หรือ ครูเอ๊ะที่เรารู้จักกันนั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพลังงาน นิวเคลียร์นะคะครูจะมาสอนชั้นม.4 ค่ะ เราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนรู้จักโรงไฟฟ้าพลังงานอะไรกันบ้างคะ ใช่ค่ะที่นักเรียนพูดมาถูกหมดเลยนะคะก็จะมีโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานน้ำ พลังงานนิวเคลียร์นะคะ พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยจะใช้ความร้อนของแสงอาทิตย์เนี่ยไปต้มน้ำหรือทำให้ ก๊าซร้อน แล้วใช้ไอน้ำร้อนหรือก๊าซร้อนเนี่ยไปทำให้ เทอร์ไบน์หรือ กังหันใบพัดของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยหมุน หรืออาจใช้จากเซลล์สุริยะ หรือแผ่นโซลาร์เซลล์ที่เรารู้จักกันนะคะ ต่อไปโรงไฟฟ้าพลังงานลมนะคะ จะใช้กังหันลมเป็นอุปกรณ์นำพลังงาน ลมมาใช้ เมื่อกังหันลมหมุนเนี่ยแกนของกังหันลม ก็จะไปที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะ ต่อไปโรงไฟฟ้าพลังงานนะคะก็คือใช้แรงดันของน้ำจากเขื่อนและอ่างเก็บน้ำซึ่งอยู่ในระดับสูงกว่าโรงไฟฟ้าไปหมุนเพลาของกังหันน้ำซึ่งจะขุดให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยผลิตไฟฟ้าตลอดเวลา เมื่อมีการไหลของน้ำนะคะ ต่อไปโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะคะ เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนอีกประเภทหนึ่ง ก็คืออาศัยความร้อนที่เกิดจากปฏิกิริยาการแตกตัวของธาตุยูเรเนียม แล้วนำไปใช้ในกระบวนการผลิตไอน้ำ ที่ใช้ในการเดินเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะคะ นักเรียนคิดว่าแนว โน้มการใช้พลังการผลิตไฟฟ้าเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยโรงไฟฟ้าไหนเหมาะสมคะ นักเรียนอาจจะคิดว่าเป็นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานน้ำใช่ไหมคะ ที่นักเรียนคิดว่าเป็นพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยก็เพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองร้อน ว่าเป็นพลังงานน้ำเนี่ยก็เพราะว่าเห็นเขื่อนเยอะในประเทศไทยใช่ไหมคะ จริงๆแล้วนะคะครูอยากให้ประเทศไทยเนี่ย มีแนวโน้มในการหันมาผลิต เนี่ยจากพลังงานนิวเคลียร์นะคะ เพราะว่าข้อดีเนี่ยมันก็คือสามารถผลิตไฟได้มากนะคะซึ่ง ถึงแม้ประเทศไทยจะเป็นเมืองร้อนนะคะว่าการ ผลิตไฟฟ้าด้วยแสงอาทิตย์เนี่ยก็ยัง ค่อนข้างต่ำอยู่ ว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยก็ยังมีข้อเสียนะคะ ก็คือ กากของมันค่ะมันจะเหลือกาก ถ้าเรากำจัดไม่ดีนะคะ ก็จะเกิดมลพิษได้เช่นกัน ต่อไปเรามาดูโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์กัน สั้นๆดีกว่านะคะ
โห โลกอนาคตเนี่ยทำไมมันช่างสว่างและสวยงามอะไรขนาดนี้เขาใช้พลังงานอะไรกัน เอ๊ะ นี่มันโรงไฟฟ้าอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องนิว นี่คือโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ยังไงล่ะ อยากรู้ว่าเป็นยังไง งั้นตามน้องนิวมาเลย
โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ผลิตไฟฟ้าโดยอาศัยปฏิกิริยาการแตกตัว หรือที่เรียกว่าปฏิกิริยาฟิชชันซึ่งเกิดจากนิวตรอนชนกับธาตุยูเรเนียม 235 ที่เป็นเชื้อเพลิงทำให้ธาตุยูเรเนียมแตกออกเป็นธาตุใหม่2ธาตุพร้อมทั้งปลดปล่อยความร้อน รังสี และนิวตรอนออกมา ซึ่งนิวตรอนนี้จะไปชนกับธาตุยูเรเนียม 235 อื่น ๆ ได้อีก และความร้อนที่ได้จากปฏิกิริยาฟิชชันจะถูกนำไปใช้ต้มน้ำให้เดือดเป็นไอน้ำ และไอน้ำที่ได้จะไปขับเคลื่อนกังหันที่ต่ออยู่กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ผลิตไฟฟ้าออกมา เมื่อพูดถึงโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ หลายๆ คนอาจสับสนกับระเบิดนิวเคลียร์ แต่ในความจริงแล้ว โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์กับระเบิดนิวเคลียร์ไม่เหมือนกันนะครับ ระเบิดนิวเคลียร์จะใช้เชื้อเพลิงยูเรเนียม 235 ที่มีความเข้มข้นมากกว่า 90% แต่โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์จะใช้เชื้อเพลิงยูเรเนียม 235 ที่มีความเข้มข้นเพียง 0.7 ถึง 5% เท่านั้น ทำให้ไม่สามารถเกิดระเบิดได้อย่างระเบิดนิวเคลียร์ยังไงล่ะ โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์จึงไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะครับ เมื่อพูดถึงโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ เราก็กังวลถึงรังสีว่าจะเป็นอันตรายหรือไม่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนส่วนใหญ่อาจจะไม่เคยรู้เลย ว่าเราได้รับรังสีจากสิ่งต่างๆ ในชีวิตประจำวันอยู่ตลอดเวลา เช่น จากดิน หิน โทรทัศน์ อาหารที่รับประทาน โทรศัพท์มือถือ แสงแดด หรือการเอ็กซเรย์เป็นต้น ซึ่งรังสีที่ได้รับในชีวิตประจำวันเหล่านั้น ไม่ได้อยู่ในระดับที่เป็นอันตราย งั้นเรามาดูกันครับ ว่ารังสีระดับไหนถึงจะเป็นอันตรายต่อร่างกายของเรา ระดับรังสีที่เป็นอันตรายต้องมีค่ามากกว่า 500 มิลลิซีเวิร์ตขึ้นไป ขณะที่เราได้รับรังสีเฉลี่ย 1 ปีอยู่ที่ 2-3 มิลลิซีเวิร์ตเท่านั้น อย่าเพิ่งกลัวไป รังสีก็มีประโยชน์เหมือนกัน เราใช้รังสีในการรักษาโรคมะเร็ง การถนอมอาหาร การปรับปรุงพันธุ์ข้าว การเปลี่ยนสีอัญมณี และอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ
ในที่สุด
นักเรียนดูจบไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนยังคิดว่าพลังงานนิวเคลียร์ที่เราเรียนกับระเบิดนิวเคลียร์เนี่ย ยังเหมือนกันอยู่ไหม
สวัสดีน้องๆทุกคน
ครูจะให้ทำงานกลุ่มนะคะคือให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเนี่ยสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับพลังงานนิวเคลียร์ในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนของเรานะคะ แล้วก็เลือกวิธีการนำเสนอตามถนัดของนักเรียนได้เลยนะคะ แล้วครูก็มีอีกหนึ่งงานให้นักเรียนค่ะ ก็คือครูจะแจกใบความรู้ให้นะคะ แล้วก็ให้ไปทำใบงาน ใบที่หนึ่ง ส่งครูท้ายคาบนะคะ นักเรียน เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูพลังงานนิวเคลียร์ ค่ะเดี๋ยวครูจะสรุปให้นะคะว่าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยคืออะไร ต่อไปเรามาดูแรงนิวเคลียร์และขนาดของนิวเคลียสนะคะ เนื่องจากภายในนิวเคลียสเนี่ยประกอบด้วยโปรตอนและนิวตรอนแสดงว่าระยะห่างระหว่างโปรตอนซึ่งมีประจุบวกต้องมีค่าน้อยทำให้แรงผลักระหว่างประจุไฟฟ้าเนี่ยมีค่าสูงมากและมี มากกว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลนะคะ ดังนั้นการที่นิวคลีออนยึดกันอยู่ในนิวเคลียสได้จะต้องมีแรง ประการหนึ่ง กระทำระหว่างนิวคลีออนเหล่านั้น ซึ่งเป็นแรงดึงดูดและมีค่ามากกว่าแรงผลัก แรงประเภทนี้เรียกว่าแรงนิวเคลียร์ โดยแรงนิวเคลียร์เนี่ยเป็นแรงที่กระทำในระยะสั้นๆเท่านั้น หรือแรงนิวเคลียร์กระทำเฉพาะระหว่างนิวคลีออนที่อยู่ติดกันนะคะ และปฏิกิริยาฟิชชันนะคะ ก็คือปฏิกิริยาที่นิวเคลียร์เนี่ย เป็นผลจากการแตกตัวของนิวเคลียสของธาตุหนัก โดยกระบวนการที่เกิดขึ้นจากการยิงนิวตรอนไปยังนิวเคลียสของอะตอม แล้วทำให้นิวเคลียสแตกออกเป็นสองส่วนเกือบเท่ากัน ปฏิกิริยานี้มวลของนิวเคลียสบางส่วนจะหายไป กลายเป็นพลังงานออกมา และเกิดนิวตรอนใหม่3ตัว ซึ่งวิ่งเร็วมาก ที่จะยิงนิวเคลียสของอะตอมอื่น ต่อไป ทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อเนื่อง ไปเรื่อยๆนะคะ เราเรียกปฏิกิริยานี้ว่าลูกโซ่ค่ะ ปฏิกิริยาฟิวชันนะคะ ก็คือ ปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่ทำให้นิวเคลียส ที่มีเลขน้อยๆเนี่ยสองนิวเคลียสมารวมกันเป็นนิวเคลียสที่มีเลขมวลมากขึ้น เราเรียกปฏิกิริยานิวเคลียร์ ในลักษณะนี้ว่า ฟิวชัน ซึ่งเป็นปฏิกิริยารวมนิวเคลียสของธาตุหนัก และมีการปล่อยพลังงานนิวเคลียร์ออกมา การที่นิวเคลียร์จะรวมกันได้ ต้องทำให้มีอุณหภูมิมากนับล้านล้านองศาเซลเซียส วันนี้ครูก็ จบการนำเสนอนะคะ เรามาดู มาดูเฉลยใบงานกันดีกว่านักเรียนได้เหมือนครูไหมคะ เป็นไงคะนักเรียนยังคิดว่า พลังงานนิวเคลียร์ที่เราเรียนระเบิดนิวเคลียร์ ยังเหมือนกันอยู่ไหม โอเคค่ะ วันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ